ครับ วันนี้เฮามาเขียนจ๊อยเจียงแสนต่อนะครับ ก็เหลือแถมบาทเดียวก็จะจบแล้วนะครับ บาทสุดท้ายนะครับ บาทสุดท้ายนี่ก็ มันมีอยู่วรรคสองวรรคนะครับ มันวรรคท้ายเนี่ยมันมีสองกำนะครับ สองกำนะครับ วรรคแรกนี่จะมีหกกำ หรืออาจจะขยายก็ได้ หรือจะตัดก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ หื้อมันเข้าทำนองได้ก็เป๋นได้นะครับ ตี้ข้อสำคัญก็คือก๋านสัมผัสนะครับ สัมผัสต๊ายวรรคตี้สองเนี่ยนะครับ มาลงตรงกำรองสุดท้ายของวรรคแรกเนี่ยนะครับ แต่ตรงนี้บ่ได้เน้นว่าจะเป๋นเสียงตรีหรือเสียงโทพิเศษอย่างนี้นะครับ อาจจะเป๋นเสียงโทปกติก็ได้ หรือเสียงธรรมดาก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็กำจะส่งนะครับ จะส่งมาสองตั๋วสุดท้ายนี่ กำนี้จะต้องเป๋นไม้เอกนะครับ ไม้เอกนี่ก็หมายความว่าเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงเอกกำต๋ายนะครับ ไม้เอกเสียงโท เสียงโทกำต๋าย มันไม่ได้อยู่สี่เสียงนะครับ อันนี้ไม้เอก สองกำสุดท้ายนี่นะครับ สองกำสุดท้ายนี่ก็ดั้งเดิมเปิ้นบ่ได้เขียนว่าเป๋นกำทั่วไปนะครับ แต่ผมขอเน้นหื้อมันเป๋นเสียงสามัญนะครับ ลงท้ายเนี่ย มันจบแล้วขอเป๋นเสียงสามัญนะครับ สี่ตั๋วนี้นะครับ เสียงสามัญ ไอ้กำนี้มันก็น่าจะเป๋นเสียงสามัญหรือเสียงจัตวานะครับ รองสุดท้ายเนี่ยนะครับ ทีนี้เฮามาแต่งเลยนะครับ หนาม หนามแหลมจี้ มันหยังมาแหลมจะนี้ ตั๋วปี้หยังมากั๋ว มาหลงดงไม้เพราะใจ๋ดั้นมาพันผัว จะหาเมียงามๆ สักคนก็บ่ได้ ย้อนว่าทรัพย์สิ่งของเงินทองบ่ปอยาไส้ ทีนี้มันบทสรุปแล้วนะครับ จะเขียนอย่างไรก็สุดแล้วแต่นะครับ สรุป เฮามันม่วนนะครับ มันม่วน ทีนี้เฮาก็สรุปเลยนะครับ สรุปเลยนะครับ บ่าลั่ง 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 บ่านี่ก็ บ่าลั่ง บ่าก็ตั๋วบะเป๋นตั๋วนึ่งนะ ตี้ใจ๊ได้ ใจ๊ไม้ก๋าวโบ้งได้นะครับ บ่า บ่าลั่ง ลั่งเสียงโทพิเศษนะครับ บ่าลั่ง เสียงโทพิเศษก็ใจ๊ตั๋วละนะครับ ลั่ง บ่าลั่ง มา จุ หันก่อ ได้มาสี่กำละ จุ จุ บ่าลั่งมาจุ ไล่ ล่าย จุล่าย ล่ายนี่มัน จุล่ายนะครับ จุล่าย ล่ายนี่ ความจริงมันต้องเป๋นสระไอนะครับ แต่โบราณเปิ้นก็ขออนุโลมได้นะครับ อนุโลมหื้อมันเป๋นสระไอได้นะครับ ล่าย ได้ล่าย ได้ล่าย มันใก้กั๋นนะครับ ทีนี้นี่มันเป๋นเสียงโทนะครับ ก็อนุโลม อนุโลม ล่าย ทีนี้เราก็มาตั๋วนี้แหละครับ อันนี้มันต้องเป๋นเสียงเอกนะครับ เสียงเอก ไม้เอก เสียงเอก เสียงเอกต๋าย ไม้เอก เสียงโท เสียงโทต๋าย บ่าล่างมาจุล่าย ปี้ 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 หันก่อครับ ปี้ ได้แล้วนะ ปี้ก็คือไม้เอกนะครับ เสียงโทนะครับ ก็ บ่าล่างมาจุล่าย ล่ายนี่สัมผัสกับไส้นะครับ มันล่าย สระไอกับสระอายนะ มันก็ใก้ๆ กั๋นนะครับ เปิ้นอนุโลม อนุโลมนะ บ่ล่างมาจุล่ายปี้ เมาลม เมาลม เมา เมาลม เมาลมนะครับ เมาลม เมาก็เสียงสามัญนะครับ ลมก็เสียงสามัญนะครับ กำนี้ขอหื้อเป๋นเสียงสามัญกั๋นแล้วกั๋นนะ กำลงท้ายนะครับ เมาลม หันก่อ หรือนะฮะ อันนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ บ่าล่างมาจุล่ายปี้เมาลม แต่บางครั้งเฮาอาจจะอยากยืดนะครับ อยากยืดนะฮะ อยากยืดก็คือหื้อมันยาวไปหน่อยก็ยังได้นะครับ ก็สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่จะแต่งเติมนะครับ บ่าล่างมาจุล่าย ป้อฮ้าง ป้อฮ้าง ป้อฮ้างนะครับ ป้อฮ้าง ป้อฮ้าง อย่าง อย่าง อย่างกับตั๋วเนี้ยนะครับ อันนี้เติมนะครับ อันนี้ หันก่อ ป้อฮ้างอย่างปี้ เนี่ย ปี้ตั๋วนี้นะครับ เมาลม ก็สุดแล้วแต่จะต่อ บ่ต่อก็ได้นะครับ หรือต่อก็บ่ได้มีปัญหานะ ก็บ่เป๋นหยังนะครับ ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษา ปริวรรตแบบตี้สองนะครับ บ่าล้างมาจุล่ายป้อฮ้างอย่างปี้เมาลม ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สอง ก็คือก๋านตี้ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ ก็เขียนประกอบกำกับผสมผสานกั๋นไปนะครับ แบบไทยล้านนานะครับ บ่านะครับ บ่า บ่า บ่าล้าง ล้างเสียงโทพิเศษนะครับ บ่าล้างมาจุ ล่าย ป้อ ยืมตั๋วพอพานมาเป๋นตั๋วปะนะครับ ป้อฮ้างนะครับ ตั๋วละนะครับ ตั๋วละนี่มันแตนตั๋วหะนะครับ ป้อฮ้างอย่าง ตั๋วยะนะครับ ตั๋วยะ อย นะครับ อย่าง อย่างปี้นะครับ ปี้ เมา เมาลม เมาลม ทีนี้นะ มาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามดูนะครับ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ ทั้งดุ้นเลยนะครับ มาสะกดเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้ ภาษาล้านนาตางบนปู้นน่ะ เสียงออกมาหื้อได้หลับต๋า เฮาบ่ต้องไปดูไอ้แบบตี้สองนี่นะครับ เอาหูฟังอย่างเดียวนะครับ สะกด เอาภาษาไทยสะกดเขียนไปต๋ามนั้นนะครับ ก็เนื่องด้วยมันระบบก๋านผันเสียงมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ มันก็เลยเสียงมันบ่ตัดบ่ตรงกั๋นตี้เสียงโท เสียงโทพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะระบบมันคนละระบบกั๋นนะครับ ในภาษาล้านนากับภาษาไทยนะครับ ทั้งๆ ตี้เกิดมาพร้อมๆ กั๋นนะครับ เพราะว่าป้อขุนรามคำแหงเปิ้นก็สุโขทัยก็ล้านนาใต้นะครับ ก็สุโขทัยนะครับ ล้านนาตางใต้นะครับ ใต้สุดก็คือป้อขุนรามคำแหงนะครับ ก็เป๋นเปื้อนกับป้อขุนเม็งรายนะครับ ก็ภาษามันก็เลย มันก็คือมาตี้เดียวกั๋นนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันแนวความคิด มันคน ก๋านผันเสียงมันคนละระบบไปได้นะ มันก็เลยแยกเป๋นไทยน้อยไทยใหญ่นะครับ เฮาก็ว่ากั๋นไปนะครับ บ่าล้าง บ่า บ่าล้าง ล้างนี่เสียงโทพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ ตั๋วในภาษาล้านนาเปิ้นตั๋วละนะครับ ตั๋วละ มาเมื่อมาอยู่กู้กับตั๋วหะแล้วมันก็เป๋นตั๋วละนะครับ ตั๋วละ อักษรต่ำนะครับ ละ โดนไม้ขอจ๊างไป บ่าล้าง ล้างนะครับ ล้างนะครับ อันลุ่มนี่ลอ อันภาษาแบบปริวรรตแบบตี้สองนี่ครับ ก็ยืมตั๋วหอหีบมาเป๋นตั๋วหะนะครับ ยืมตั๋วลอลิงมาเป๋นตั๋วละนะครับ มันก็เป๋นตั๋วละนะครับ เมื่อโดนไม้ขอจ๊างไปก็ลัง บ่าลังนะครับ อันลุ่มนี่ลอ อันลุ่มนี่ก็เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ อันนี้เป๋นตั๋วบอใบไม้นะครับ ตั๋วหอหีบนะครับ ตั๋วลอลิงนะครับ ก็อันแบบตี้สองนี่อ่านแบบภาษาล้านนานะครับ ด้วยกฎเก๋ณฑ์ของภาษาล้านนาอ่านนะ เพราะว่าไส้ในนี่เป๋นอักษรล้านนานะครับ ตั๋วบะ ตั๋วหะ ตั๋วละนะ ตั๋วละนะครับ ตั๋วมะนะครับ หันก่อ อันลุ่มนี่แหละครับ อันลุ่มนี่เป๋นภาษาไทยนะครับ ตั๋วบอใบไม้ครับ ตั๋วหอหีบ ตั๋วลอลิงนะครับ อ่านแบบภาษาไทยนะครับ บ่ใจ้ไปอ่านเปิบ ไปอ่านแบบภาษาล้านนาบ่ได้นะครับ อ่านว่าบ่าล่าง บ่าล่างนะครับ อันนี้อ่านออกเสียงโทนะครับ โทปกตินะครับ บ่าล่างนะครับ บ่าล่างนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือในแนวของป้อขุนรามคำแหงนะครับ เปิ้นอ่านว่าบ่าล่างนะ เปิ้นบ่มีไม้โทพิเศษหื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเปิ้นผัน เปิ้นมีแค่นี้ก็ เฮาจะต้องดัดแป๋งกั๋นแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาจะเอาภาษาไทยมาเขียนเนี่ย จะหื้อมันตรงเสียงตัดเสียงเนี่ย มันบ่ตัดอะครับ อย่างนี้มันบ่ตัดนะครับ จะไปเปิบหื้อมันตัดมันก็บ่ได้นะครับ มันบ่ใจ้ความจริงอะ ความจริงมันพิสูจน์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมาเฮาก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตั๋วนี้แหละครับ ตั๋วใผตั๋วมันนะครับ ในส่วนตั๋วผมก็เอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อฮู้ไว้ว่า อ๋อ กำตี้มีจุดประดับไม้โทนี่นะครับ ต๋ามแบบฉบับตี้ผมเขียนเนี่ยครับ ต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ บ่าล่าง บ่าล่างโดยเปิ้นหมดนะครับ มาจุ อันนี้แหละครับ อันนี้แบบภาษาไทยอ่านว่าจุ จุนะครับ เสียงเอกนะครับ อันนี้อ่านว่าจุนะครับ เพราะว่าอ่านแบบล้านนานะครับ จุนะ มันเป๋นตั๋วจะนะครับ โดนไม้กุไว้ก็จุนะครับ อันนี้แหละครับ อันนี้ตั๋วจอจานโดนสระอุไปอ่านว่าจุ เสียงเอก หันก่อครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้นเนี่ยนะครับ จอจานเป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะครับ มีอยู่เก้าตั๋วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผันได้กู้เสียงนะครับ มาจุไล่ อันตี้เหมือนกั๋นกั๋นแล้วไปนะครับ ป้อนะครับ อันนี้เนี่ยป้อนะครับ ภาษาล้านนาเปิ้นป้อนะครับ มันต้องใจ๊ปอปาเขียนนะครับ ปอปาเขียนนะ ปอปาก็เป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะครับ ปอ ปอ เสียงเอกนะครับ ปอ บางคนมาเขียนอย่างอี้มันก็ปอครับ มันป้อไปได้นะ ป้อมันต้องไม้โทครับ ป้อ เนี่ย ป้อ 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 แล้วก็ป้อเหรอ <coughs> ป้อ ป้อ อะไรเงี้ยนะ อุ้ยเสียวป้ออะไรเขียนอะไร ก็มันโทพิเศษแล้วครับ ป้อ ป้อโทพิเศษก็จุดไว้ประดับไว้แล้วครับ หันก่อ ได้กู้เสียง หันก่อ ได้กู้เสียง ป้อ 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 ใส่ไม้ตรีไป ป้อ ป๋อ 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 หันก่อ ได้กู้เสียงนะครับ ถ้าเขียนแบบนี้ได้เขียนได้กู้เสียงนะครับ ป้อ เสียงโท ไม้โท หันก่อครับ ป้อ ป้อฮ้าง ฮ้าง ได้ยินเสียงฮ้างแล้วมันต้องฮอนกฮูกอะครับ ฮ้าง ฮ้าง อย่าง ตั๋วนี้มันอย่างนะครับ ตั๋ว อย คือตั๋วยะนะครับ อย่าง อ่านเป๋นออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ อย่างนะครับ แต่ถ้าเป๋นตั๋วยะนะครับ มันก็ใจ๊ยอตั๋วเดียวนะครับ อ่านเป๋นตั๋วยะนะ ปี้นะครับ อันนี้ก็ทำนองเดียวกั๋นนะ ต้องใจ๊ตั๋วปอปานะครับ ปี้ ปี ปี่ ปี้ ปี้ก็ไม้โท เสียงโทก็ปี้ก็ใจ๊ไม้โทแหละครับ ปี้เหรอ ปี้เนี่ยนะ ปี้มันเสียงโทพิเศษนะครับ ปี้ ใส่จุดไป ปี้ <laughs> เขียนได้กู้เสียงไงว่า ปี้ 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 ปี๋ ได้กู้เสียงเลยนะครับ ถ้าเขียนอย่างอี้เขียนได้กู้เสียงนะครับ รับรอง จะเอาเสียงหยังได้หมดนะครับ ปี้ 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 ปิ๊ ปี๋นะครับ เมา เมา นี่มันมีปัญหาเสียงสามัญ เมา เมาลม เมาลม หันก่อครับ ได้แล้วนะครับ วันพูกนี้เฮาจะมา วันพูกนี้เฮาจะมาจ๊อยนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ พรุ่งนี้จะมาจ๊อยหื้อฟังนะครับ วิธีก๋านจ๊อย หันก่อครับ หนาม หนามแหลมจี๊ มันหยังมาแหลมจะนี้ ตั๋วปี้หยังมากั๋ว มาหลงดงไม้เพราะใจ๋ดั้นมาพันพัว จะหาเมียงามๆ สักคนก็บ่ได้ ย้อนว่าทรัพย์สิ่งของเงินทองบ่ปอยาไส้ บ่ล้างมาจุล่ายป้อฮ้างอย่างปี้เมาลมนะครับ วันพูกนี้ผมจะแสดงวิธีก๋านจ๊อยหื้อดูนะครับ